สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมนเนเจอร์
พอเราเรียนรู้สักพักหนึ่งรับมือมันได้หายตกใจเอามาพักเอามาแยก เตียงพอเครื่องดูดออกซิเจน จัดการ ทั้งโลกเนี่ยมันทยอยลดลงโดยตั้งแต่ยังไม่มีวัคซีน คำนี้สำคัญนะ ลดลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ยังไม่มีวัคซีนท่านผู้ชมจำได้เราถึงแบบสยบเรียบร้อย
ค่ะ
พฤศจิกาธันวาเราไปฉลองลอยกระทงคริสต์มาสปีใหม่ปกติเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใช่
ความน่าสนใจก็คือว่า ยุโรประบาดปีที่แล้ว2563นะครับ ปลายปีที่จริงมันมาตั้งแต่ปลายปี2562ใช่ไหมมาถึง2019ก็คือไข้หวัดโควิด19เนี่ยมันมาจากปี2563โอ้62ก่อน63ปลายปี ยุโรประบาดหนักเลย
ใช่
ขนาดเราปิดประเทศนะคุณรัชกรเดลต้ามันระบาดทั้งโลกได้ยังไง
อืม
มีสายการบินที่ไหนเปิดครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มี แล้วมันมายังไงอ่ะอยู่ดีมันมาระบาดถึงเรา
อืม
เราเจอสายพันธุ์ใหม่เดลต้า
เดินมา
เดินมาแล้วที่เดินมามันข้ามทวีปจาก
<chuckles> ค่ะ อืม
เดลต้าทวีปอื่นได้ยังไง
ค่ะ
น่าคิดมาก
เชื้อโรคมันเดินเองไม่ได้นะคะ
มันเดินเองไม่ได้
อืม
และมันเกิดการหรือมันเกิดการพร้อมใจกันกลายพันธุ์ตามภูมิอากาศที่มันแปรสภาพไป
อืม
ทั้งโลกพร้อมๆกันหรือเปล่า
ค่ะ
มันถึงระบาดแบบนี้เรายังหาคำอธิบายไม่ได้นะครับในทุกวันนี้
ค่ะ
แต่ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ย ผมจะบอกว่า วันที่เราตัดสินใจฉีดวัคซีนนะ เพราะเราเห็น อิสราเอลใช่ไหม ฉีด mRNA แล้วเขาถอดหน้ากากใช้ชีวิตปกติเดือนอะไรครับกุมภาพันธ์ 2564เราถึงตัดสินใจจะฉีดบ้าง
ค่ะ
เราเห็นอังกฤษ
อืม
ฉีดวัคซีนแล้วตัวเลขลดลงต่อเนื่องเสร็จ แล้วไป ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก โดยสนามฟุตบอลแน่นขนาดเลย เราอยากได้อย่างนั้นบ้างอ่ะ ถูกไหม
ใช่
เราเลยตัดสินใจฉีดวัคซีนผมเนี่ยเห็นใจและเข้าใจเลยว่าการตัดสินใจของรัฐต้องตัดสินใจอย่างนั้นแหละเพราะว่า ในยามวิกฤตคุณจะรอวิจัยอย่างสมบูรณ์ไม่ได้และทุกคนต้องตระหนักนะว่า มันเป็นวัคซีนที่ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบในงานวิจัย และเราทั้งหมดอยู่ระหว่างการเป็นมนุษย์ที่ถูกทดลองไม่เรียกว่าสัตว์ทดลองนะ
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยถูกทดลองแล้วก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเราทุกคน ไม่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดเสี่ยงทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
จะฉีดวัคซีนก็เสี่ยงผลกระทบต่อวัคซีน ระยะสั้นอาจจะมีน้อยและมีบางคนได้รับผลกระทบแต่ระยะยาวไม่รู้ แต่ถ้าติดเชื้อถ้าเป็นคนอายุน้อยๆไม่ค่อยเป็นไร
ค่ะ
แต่เป็นผู้สูงวัยเสี่ยงมาก พอเป็นผู้สูงวัยจะฉีดวัคซีนภูมิคุ้มกันก็ขึ้นน้อยครับและก็ยังไม่รู้ผลกระทบข้างเคียงยังเก็บข้อมูลกันไม่ครบคุณรัชกรทุกวันนี้ ยังเก็บข้อมูลกันไม่ครบและพยายามติดตามอยู่และมันจะเปิดเผยบางประเทศที่ได้ผลดีแต่อีกหลายประเทศจะปิดไว้ซึ่งเรามองไม่เห็นนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจเรื่องนี้
ค่ะ
และก็คิดว่าการเคารพสิทธิ์ทั้งฉีดและไม่ฉีดเป็นสิทธิส่วนบุคคลเพราะเรารับผิดชอบแทนชีวิตใครเขาไม่ได้ รับประกันได้เลยและถ้าเขาจะฉีดหรือไม่ฉีดเพราะเรานะ แล้วเกิดเหตุร้าย
อืม
เราจะต้องรู้สึกผิด
ใช่ค่ะ
เพราะเราเป็นหนึ่งในนั้นแต่ผมจึงไม่เคย ห้าม และไม่เคยสนับสนุน ทั้งฉีด
อืม
และไม่ฉีดนะ แต่ผมจะยินดีมากถ้ารัฐเอาข้อมูลมากางสถิติ
อืม
และถ้าจะดีกว่านั้นนะในทุกวันนี้ รัฐควรจะเปิดเผย ผลของการฉีดวัคซีน ว่าทุกวันนี้ที่ป่วยเนี่ย 4,000 กว่าคนเนี่ยทุกวันเนี่ย เป็นคนฉีดแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ฉีดครบ2เข็มแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่ฉีดกี่เปอร์เซ็นต์เราจะได้รู้
ค่ะ เพราะว่าอย่างกรณีของโอมิครอนที่เป็นตัวกลายพันธุ์ใหม่มาเนี่ยนะคะ ก็พากันฉีดวัคซีนแล้วทั้งนั้น
ใช่
ก็ยังติด
ก็ติดทั้งนั้นแต่ผมจะบอกว่าโอไมครอนมันเพิ่งมานะ
ค่ะ อืม
แล้วยุโรปอ่ะ ตอนที่ยังโอไมครอนไม่มาไม่กี่สัปดาห์เนี่ยเขาระบาดสูงสุดได้ยังไง
ค่ะ อืม
ตั้งแต่วันที่20 21 พฤศจิกายนองค์การอนามัยโลกประกาศออกมาเนี่ย เป็นเดลต้าเกือบทั้งหมดเนี่ยมันระบาดได้ยังไงทั้งที่ฉีดวัคซีนไปเยอะมากมายทั้งทวีปแล้ว มันชวนคิดคุณรัชกรว่า
ค่ะ
มันประสบความสำเร็จจริงๆหรือเปล่าในเรื่องของวัคซีน
อืม ค่ะอาจารย์ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงครั้งหน้าเผื่อมาคุยกันต่อยาว
ได้ ช่วง ผมจะทิ้งท้ายนิดเดียวปมนิดเดียวก็คือว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านผู้ชมอาจจะฟังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพิธีกรบางคนอยากจะสนับสนุนฉีดวัคซีน บางคนก็บอกว่า ไม่ฉีดผมอยากจะบอกว่ามันไม่เป็นไรหรอกครับทุกท่านฟังข้อมูลให้รอบด้านแล้วเอาตัวเราเองครับ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ
ค่ะ
ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดบนเงื่อนไขและความจำเป็นไม่เหมือนกันครับเชื่อผม
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครต่อว่าอะไรใครได้เลยไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกมันอยู่ที่เราตัดสินใจยังไงเท่านั้นเองครับ
ค่ะใช่ค่ะอย่าไปเถียงกันเอาเป็นเอาตายว่าทำไมไม่ฉีดทำไมคนนั้นฉีดนะคะเอาล่ะหมดเวลาค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปานเทพนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ไม่ต้อง ใช่ ครับ ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์